ครั้งหนึ่งว่าสติสติสติ
แล้วก็อีกหนึ่งคันครับคนนี้ครับหมายเลขเก้าสิบหนึ่งครับเอเชียนครับ
ครับผม อ่านักแข่งชาวต่างชาตินะครับ
ครับ
เอเชียนอัลอับอับดุลนะโอเค
ไม่ไม่กล้าอ่านนามสกุลเขาเดี๋ยวกลัวอ่านผิด
เออไม่เป็นไรฮะ
อืม
ก็ประมาณนึงฮะ ว่า
โอ้แล้วไปกันเร็วนิดนึงครับตอนนี้อ่ะ
ครับผม เจ้าฉลามอีกคันนึงครับ
สามสองสี่ครับ
ครับ
รถของปัญญาคนเพียร
สู้ๆครับปัญญาคุณเพียรคุณเป็นความหวังของหมู่บ้านมิตซูบิชิแล้วนะครับ นะฮะจิตวิญญาณ Evolution นะครับเลนเซอร์นะครับ
จากไปคิดครับคันนี้ครับหมายเลขสิบหนึ่งครับภูริลาภเจียมสันติ
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ลงเลยแล้วเราอะเอาคุ้มเลยนะฮะภูริลาบนะนะพี่ดอมสตาร์ทรถนะพี่ดอมนะ
อ่า
ไปคิดนะฮะ
ป้ายหนึ่งนาที Start Engine ครับ
ครับผมดูครับบรรยากาศนี่ครับมีบูธผู้สนับสนุนครับแล้วดูท้องฟ้าแจ่มใสไหมครับนะ
โอ้โหสวยเลยนะ
เนาะหวังหวังว่าวันนี้เราคงไม่ต้องมีไม้พายซิ่งกันนะ
ได้โปรดเถอะ
นะ
อ่ะเราไล่กันไปเลยแล้วกันครับหมายเลขหนึ่งสี่หนึ่งครับพิสิทธิ์พงษ์สวัสดิ์ครับ
เอาเลย ครับผม
หนึ่งสามหนึ่งทิศรุตนิธินันทิตาพรครับ
ครับผม
แล้วก็หนึ่งหกศูนย์ปวริศสวัสดิ์พุทธา
ครับผม
นี่เป็นในรุ่นของ ซี หนึ่งสี่ ครับ
สี่หนึ่งสี่นะครับรุ่น สี่ เนี่ยเราจะขับกันเพียงหกรอบสนามนะครับ
ครับ
นะฮะสวัสดีคุณณัฐณัฐพัฒน์นะครับบอก เอฟ ซี พิธีกรนะครับ ขอบคุณนะครับดูอยู่ที่ไหนครับคุณณัฐพัฒน์กันตะพงศ์ ทักทายมาหน่อยนะครับ คุณศักดาฮะบอกว่าประโยหนึ่งสี่หนึ่ง
อืม
หนึ่งสี่หนึ่งเมื่อกี้เบอร์หนึ่งสี่หนึ่งใช่ไหม
อ่ะ
พิสิทธิ์พิสิทธิ์พงศวัสดิ์ใช่ไหม
พิสิทธิ์พงษ์สวัสดิ์
นี่นี่ไงพิสิทธิ์พงศวัสดิ์
อ่ะ
มาครับรักใครชอบใครช่วยกันพิมพ์เชียร์กันเข้ามานะครับ
เอาละครับ warm up lap ครับแล้วก็เข้าสู่เรื่องของ formation lap เพื่อที่จะเข้าสู่การ rolling start ครับ
การ rolling start เนี่ยครับมันก็อ้าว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 เจษดาเจษดาอ๋อไปได้เว้ยตกใจนึกว่าเจษดารถมีปัญหาพี่ดอมผม
อ้าว จังสั้น
การ rolling start เนี่ยนะครับเพื่อนๆครับ ข้อดีของ rolling start นะครับที่ต่างกับ
ครับ
standing start ก็คือจะทำให้ช่วงล่างไม่ต้องรับภาระหนัก
ครับ
เพราะว่าน้องๆ หลายคนนะยังเห็นไหมเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ลง
อืม ครับ
คือทำการแข่งขันหลายรุ่น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นลดภาระของช่วงล่างลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลาขับเกียร์ต่างๆนะครับ
ครับ
ไม่ต้องเบ่งพลังเกินไปนะ
อืม
standing start เนี่ยนะมันปึ๊ อย่างนี้เลยนะ
แต่แต่ที่บอกครับ rolling start เองก็จะมีเรื่องของการ jump start เหมือนกัน ก็คือในกรณีที่ถ้าเกิดด้านหลังแตกแถวนะครับหรือว่ามุดขึ้นมาไปข้ามอันดับอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับ
เออ
ก็ถือว่าเป็นการ jump start เช่นกัน
พูดคำเดียวครับสติฮะ
สติอย่างเดียวครับ
ถูกต้องครับเวลาลงไปแล้วมันตื่นเต้นผมเข้าใจแล้ว
หรือหรือแม้กระทั่งเป็นภาษาอังกฤษก็ เอส ที ไอ ครับ สติครับ
อ่าสาธิสาธิโอนะเป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษมากเลยฮะ
อ่า
ดีไม่เป็นสันติสันตินะ
อ่ะ มา ผ่านยางไงอ่ะผ่านซุ้มยางมาละ
เนี่ยแต่คนนี้เป็นอย่างนี้ตลอดเลยต้องมาเตือนตลอดเลย เออเราเนี่ยฮะ
อ่ะ
เอ
ผ่านมาแล้วครับตรงนี้ครับ
อ พูดไป นี่นี่ ต้องขอบคุณครับขอบคุณใครฮะขอบคุณใครฮะนะ
ผลิตภัณฑ์ยางโตโยไทยครับ
นี่ นี่ฮะน้าหนุน
แล้วก็รวมไปถึงครับเครื่อง
แชปเลอร์แชปเลอร์
ชิ้นส่วนรถยนต์สัญชาติเยอรมันครับ
อ่าแชปเลอร์นะครับนะ
Schaeffler ครับ
วันนี้เราพากันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเมื่อวานน้าถ่านหมดใช่ไหม
อ่า
วันนี้นี่รู้สึกน้าหนุนสดชื่นขึ้นเยอะเลยดูจากหน้าตา
แต่ก็กำลังจะกำลังจะหมดอีกแล้ว
แล้วแล้วรู้สึกว่าถ่านจะหมดอีกแล้ว
ฐานกำลังจะหมดอีกแล้ว
นะครับ ต้องขอบคุณน้าหนุนนะครับมาสร้างสีสันนะโอ้โหกองเชียร์เชียร์น้าหนุนกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ตอนแรกนี่เมื่อวานเมื่อวานนี่มาเป็นแบบฐานช้าเลยครับตอนนี้มาเป็นฐานอัลคาไลครับ
นะครับ แล้วไง เออเมื่อวานเราเป็นห่วงผมก็เป็นห่วงเฮ้ยหนุนไหวเปล่าวะไหวครับพี่ผมขอแป๊บเดียวครับพี่ผมขอแป๊บ
เอาละครับตอนนี้รถทุกคันครับเตรียมตัวเข้าสู่โค้งทางตรงแล้วเพราะฉะนั้น ดูป้ายดูมาดูขั้นตอนการสตาร์ทในรุ่นนี้กันครับ เอาละครับดับไปเรียบร้อยแล้วครับการสตาร์ทเริ่มต้นกันแล้วในรุ่นของ ซี หนึ่งสี่ เปิดเกมไปได้สวยครับพีรศักดิ์ชัยคุณงามดีเดชนภาศรีเทพจาก อาร์ เซเว่น ตามไปเป็นอันดับที่สองอันดับที่สามนี่เป็นของการการรักษาชุติการมวยดีมาเป็นอันดับที่สี่ครับ
เอาแล้วครับเรามาดูครับว่าเดชนภาสีเทพจะสติได้ขนาดไหนครับ
โอ้โหและเดชนภาขึ้นไปเป็นที่สอง
ดีครับเดชนภาที่ชื่อเหมือนมาเหมือนเมื่อวานที่เราแซวฮะ
โอ้เดชนภาเป็นตัวนำมานะ
<laughs> ใช่ แล้วเดชนภาก็โหดเหลือเกินครับ
แล้วเกาะกลุ่มกันไปอย่างนี้ด้วยพิรศักดิ์ชัยคุณงามดีนี้ถ้าบทถ้าขึ้นนำและนำค่อนข้างยาวนะ
ครับผม พี่จิมมี่ถือว่านิ่งครับถ้ารถไม่มีปัญหาแกไม่เคยมีอะไรเลยฮะผมผม
ครับ เฮ้ยเดชนภายังไงตรงนี้ลงร้อยอามาแล้วขวางลงมาเลยครับ
ดู ผมบอกแล้วไงครับเดชนภาฮะสติฮะสติฮะ
โอ้ยยางยังไม่ได้กริปฮะตรงนี้
เดชนภา เดชนภา
แล้วโอ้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 อะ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 
อ่ะเอามาได้ครับไม่เป็นไรครับออกมาได้ครับอ่ะไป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 สลัดออกให้หมดเอานุ่นนุ่นขึ้นมาแทนครับติดหนึ่งศูนย์ห้าครับติดพี่การกันทลสานะครับ
เอาใหม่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  ตอนนี้ชุติการมวยดีต้องเป็นมวยแทนแล้วครับสำหรับอาร์
โอ้โห เอาแล้วครับ
เซเว่น ครับ
มีแล้วครับ อาร์ เซเว่น คันนี้ครับ บี เอ็ม เอส ส่งเข้าประกวดครับน้องนุ่นครับขึ้นได้ไหมครับจังหวะนี้ น้องนุ่นรีบเลยนะครับโอ้โหดูนุ่นมาเต็ม full line เลยฮะ
นู่นเองก็ยัดเต็มเหมือนกันนะครับตอนนี้
ยัดเต็มนะครับ เหนียวนะครับเครื่องนุ่นนี่เหนียวนะครับแข่งหลายรุ่นแล้วนะฮะ
โอ้ย บี เอ็ม เอส ทำเครื่องมาดีนะ
นะพี่บัตรนี่สุดยอดนะครับใครที่ดูอยู่นะฮะอยากสนใจก็ติดต่อพี่บัตรได้เลยกับ
อืม
บี เอ็ม เอส นะครับ
ครับ ยังครับตอนนี้อ่าเรียกว่ายัง soft ๆอยู่ยังไม่
ยังไม่ใส่เต็มยังไม่ใส่ยังไม่เค้น
ยังไม่เค้นมาก
นุ่นเนี่ยวางแผนดี
ครับ
อ้าวแซงโชว์เลย
พูดพูดจบก็แซงเลย
<laughs> เหมือนได้ยิน
อ่า
<laughs> อ๋อ
พูดจบก็แซงเลย
โอเคค่ะ
อ่า
ช้อนให้ดูเลยค่ะ นะคะ
เอาละครับ
ม้วนม้วนต้นเลยค่ะ
ตอนนี้ชุติการมวยดีต้องขึ้นไปไล่ท้ายพีรศักดิ์ชัยกุลงามดีครับ
ไปไหนอ่ะ อ๋อไปหาพี่จิมมี่นะครับ
ใช่
พี่จิมมี่สิงเอลผมไปแล้ว ไม่รอแล้ว นะครับอ่านี่ครับหมายเลขหนึ่งสามห้านะครับหนึ่งสามห้าพิสิทธิ์เขาอ้นครับ อ๋อที่เขาชอบแซวเราเนาะทักมาหลายๆสนามแล้วไม่ได้เข้ามานะครับคราวนี้กลับมาแล้วนะครับแล้วตามมาด้วยนะฮะหมูบินตามมาฮะ
ใช่
นี่โคมานะใช่ไหม
อ่า
มิตซูบิชิโคมาครับหนึ่งสามห้านั่นมันใช่นะ
หมูกระทะอยู่ด้านหน้าหมูบินอยู่ด้านหลังครับ
เอาแล้วครับบินมาครับ บินมาฮะบินมาเหมือนกันครับนี่ฮะ กองเชียร์ธีรพัฒน์พิมพาเรือครับธีรพัฒน์พิมพาเรือนี่อยู่ในรุ่นโอเพ่นนะ
นี่ครับเดชนภาสีเทพหลังจากพลาดไปเมื่อสักครู่นี้ต้องไล่เอาอันดับคืนครับ
มาครับเดชนภา อาร์ เซเว่น ครับเดชนภาครับใจเย็นๆครับค่อยๆไปครับเดชนภา สติครับสติ
พะโลเดือดแบบเมื่อกี้ไม่เอาอะ <laughs> ตอนนี้ต้องเอาให้ได้ครับวันนี้ค่อยๆไล่เก็บขึ้นมาทีละคันทีละคันทีละคันชุติการมวยดีครับตอนนี้นี่อยู่ในอันดับที่สอง
โอ้โหไล่แซงใหญ่เลยเดชนภา
อืม
แซงนี่นะเก้าสิบเอ็ดแล้วฮะ นักแข่ง ลูกครึ่งนะ เอาอะไรนะอัลลาสนี่อัลลาส นี่เอาผู้นำ
โอ้แล้วผู้นำนำห่างเลยนะ
โอ้ยนำห่างเลยครับพี่จิมมี่ครับ
แปดวิอะครับ
ไป คนเดียวแล้วครับไม่รอใครเลยครับ
บอก
หลังจากเดชนภาสีเทพหมุนไปฮะ
บอกแล้วว่าถ้าเกิดธีรศักดิ์นี่ถ้าขึ้นนำนี่นำลิ้วเลยครับไม่ต้องตามเลยฮะ ชุติการ
แต่อย่า ฮะมีน้องนุ่นครับน้องนุ่นบอกแล้วครับขอหน่อยครับนุ่นครับงานนี้ครับหนูจะทำเพื่อทุกคนและหมูกระทะทุกเจ้าของเมืองไทยนะ
<laughs> อันดับสามครับการกันภาษาครับ
นี่ฮะ โอเวอร์พันห้านะครับ โอ้ลายแกอ่านว่าอะไรฮะอ่านมันอ่านยากไปนิดนึง
พยายามจะอ่านอ่านไม่ทันเหมือนกันนะ
อืมอ่านไม่ทันครับลายพรางมาเลยทีเดียว
ครับ
โอ้โห ห่างเยอะนะอันดับสองกับสามก็ห่างเยอะอันดับหนึ่งนี่ก็ห่างเยอะ
เยอะ สิบสองวิอ่ะ
ใช่ครับ นี่ฮะหนึ่งสามห้าครับรถสีสวยเลยทีเดียวครับจากพิสิทธิ์เขาอ้นครับ และนี่ฮะโอ้โหจิตวิญญาณอีวอลูชั่นครับสามสองสี่ฮะ
ปัญญาคนเพียรครับ
นี่ ปัญญาคมเพียรนี่อยู่เจ็ดอนะครับ
และตอนนี้เดชนภาสีเทพมาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วเหรอ ไวจริงๆครับเดชนภาแซงภูริลาภขึ้นมาได้นะครับแซงไปคิดขึ้นมานะครับตอนนี้ อาร์ เซเว่น ครับ นี่ครับจาก อาร์ เซเว่น Racing Team นะครับ
สามรอบสุดท้ายตรงนี้เดชนภาสีเทพจะไล่เก็บขึ้นไปได้ถึงอันดับที่เท่าไหร่ต้องมาลุ้นครับ
คือเดชนภาเป็นคนที่ขับดุมากนะครับ
อ่า
นะฮะบางทีก็ดุจนล้นไปเลยนะเพราะฉะนั้นต้องต้องเอาใจช่วยเขานะครับ
ครับ โอเดชนภาสีเทพมาเร็วกันนะ
เฮ้ย ไล่ไปขึ้นมาถึงนี่แล้วเหรอมาถึงปัญญาคนเพียรแล้วเหรอ
มาถึงอันดับเจ็ดแล้ว
ใช่ฮะจะเก็บแบบเร็วมากเลยนะครับ เอาทุกลายครับ <laughs> เดชนภาบอกเอาทุกลาย
โอ้แต่ลายเมื่อกี้ไม่เอานะ
<laughs> เอาทุกลายฮะงานนี้
ลงร้อยอามาขวางทั้งลำเลยนะ
ครับ เดี๋ยวโอ้โหแซงครับแซงจนได้ครับเอาแล้วครับเดชนภาครับอ่ะเอาขับให้สนุกเลยอ่ะเดชนภา อ่ะ
ไปให้เต็มข้อเลยอะ
โอ้เป็นวันของคุณแล้วอาเซเว่นนะเดชนภา
ครับ
คุณใส่ได้ดุเดือดเหลือเกินนะครับคุณจะไล่ขึ้นไปถึงไหมนะ อ่าโอ้โหดุจริงๆพ่อหนุ่มคนนี้ รุ่นต่อไปนะฮะ เอฟ สอง เอฟ สี่ เอฟ ห้า ครับ เอฟ สอง เอฟ สี่ เอฟ ห้า ติดทรานสปอนเดอร์และปากทางพิษได้เลยครับ
ผู้นำตอนนี้ครับ สี่สิบเจ็ด พีรศักดิ์ชัยกุลงามดี
พี่จิมมี่ไปแบบนิ่มๆเลยครับ
สิบห้าวิครับนำอันดับสองฮะ
นะ ถ้าไม่มี ช่วงชุลมุนกับใครนะครับพี่จิมมี่จะหลุดแบบหลุดไปเรื่อยๆครับ
อืม
นำยาวจริงๆฮะ เมื่อกี้เห็นแวบๆน่าจะเป็นมูฮัมหมัด นั่นน่ะคันหลังมูฮัมหมัดอาเลนอีแจ โอ้โหไปดีครับ เอล วัฒนามอเตอร์สปอร์ตของพี่ออฟหทัยใจวันนั่นเองครับ
ครับ ครับ สบายสบายครับตอนนี้ผู้นำครับพีรศักดิ์ชัยกุลงามดี
ครับผม ไปแล้วครับพี่จิมมี่ฮะ รอบสุดท้ายแล้วด้วย
เหลืออีกอ้อรอบสุดท้ายแล้วครับตอนนี้
รอบสุดท้ายแล้วครับเพราะเราฟัดใน final lap แล้วนะ คือรุ่นพอเป็นรุ่นคากลับครับเราจะเหลือเพียงแค่หกรอบนะครับ
ครับ
ใครที่รอ เอามาฮะนี่ฮะกองเชียร์เธอครับหกสองครับ หกสองครับต้องเชียร์แล้วครับ พลังหมูกระทะฮะ เอ้า พี่การหายไปไหน
อืม
อ๋อพี่การตกลงไปครับหมายเลขหนึ่งสามห้าขึ้นมาแทนได้นะครับพิสิทธิ์เขาอ้นนะครับแซงพี่การขึ้นมานะฮะ
ครับ
ตอนแรกพี่การนำอยู่นะฮะ ว้าวมาดูตรงนี้ครับผมหนึ่งหกศูนย์ใครเอ่ยนะ
หนึ่งหกศูนย์นี่ปวลิตสวัสดิ์พุทธาครับ
ปรวิทย์ใช่ไหม อืมใช้รถของทีมหมีบางกรวยแน่ๆเลย
ครับ
นะครับ วันนี้ยังไม่เห็นพี่หมีบางกรวยเลย ใครครับโอ้โหหนึ่งสามหนึ่งเปิดมาอย่างนี้ฮะหนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งนี่ทิศลุตโอ้โห ทิศลุตครับทิศลุตมาอย่างนี้ครับแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งก็แซงครับอะไรครับเมื่อกี้อยู่ดีๆครับ
และก็ผู้นำตอนนี้เตรียมตัวรับธงตามหมากรุกครับสำหรับหมายเลขสี่สิบเจ็ด
อ้าว
รับธงไปแชมป์ในรุ่นของ ซี หนึ่งสี่ ครับ
พี่จิมมี่นั่นเองครับ
ครับ
นำหมุนเดียวอย่างน้าบอกเลยอ่ะ
ก็ถ้าเขาขึ้นขาขึ้นแล้วขึ้นเลยครับ
นะ ครับ
ยาวเลยทีเดียว
ครับ มาแล้วครับอันดับสองนี่ฮะ
ไปสบาย ชุติการมวยดีครับอันดับที่สองครับ
พลังหมูกระทะของเธอยังไม่หมดนะฮะแรงเหลือจริงๆ
หนึ่งสามห้าครับพิสิทธิ์เขาอ้น
นี่ครับ กลับมาคราวนี้ครับไม่ธรรมดาครับพิสิทธิ์เขาอ้น ดับอ่าใครต่อพี่การเหรอฮะ
การการรักษาครับอันดับที่มาแล้วครับตอนนี้ทยอยกันรับธงตามหมากรุกไป
เดชนภาครับเขาก็กลับเข้าสู่เกมได้จริงๆฮะ เยี่ยมฮะเยี่ยมเยี่ยม
ชมหน้าแชมป์ในรุ่นนี้ครับ ซี หนึ่งสี่ ครับ เป็นของพีรศักดิ์ชัยกุลงามดี สบายๆครับริ้วๆเลยครับตอนนี้ นำแล้วนำห่างเลยทีเดียว นี่นะครับท่านผู้ชมครับการแข่งขันในรุ่นของ ซี หนึ่งสี่ นะครับเดี๋ยวรุ่นต่อไปครับ จะขยับขึ้นไปเป็นในรุ่นของ F มั่งแล้วนะครับในรุ่นของ เอฟ สอง เอฟ สี่ เอฟ ห้า ความมันความสนุกสนานจะเป็นยังไงต้องมาติดตามกันแต่เดี๋ยวช่วงนี้ไปชมไฮไลท์ในรุ่นที่ผ่านมากันสักนิดหนึ่งครับ บรรยากาศในส่วนบรรยากาศในส่วนของ parc fermé ครับนี่ครับมาแล้วอันดับหนึ่งและอันดับที่สองครับ overall พิรศักดิ์ชัยกุลงามดีนี่แชมป์ในรุ่นของ over พันห้าร้อยนะครับส่วนชุติการมวยดีนี่เป็นแชมป์ในรุ่นของ under หนึ่งพันห้าร้อยซีซีครับ อย่างที่บอกไว้แล้วว่า ถ้า พี่จิมมี่นี่ถ้าขึ้นนำแล้วนำหางนำยาวเลยครับ พิสิทธิ์เขาอ้นครับอันดับที่สามมาแล้ว ในสนามนี้เรามี parc fermé นะครับสำหรับ ให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ cool down กันนะครับว่าในเรื่องของการแข่งขันนะครับเพราะว่าอย่างที่ตามคอนเซปต์ของผู้จัดการแข่งขันครับ แข่งขันกันในสนามนี่ต่อให้แข่งกันขนาดไหน นะครับหลังจากแข่งเสร็จทุกคนคือเพื่อนกันครับ
ครับ นุ่นเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมอ้าวดูยไม่เป็นไร นะครับ มีกองเชียร์ด้วยนะนุ่นมีกองเชียร์มาเยอะเลยนะอ๋อน้ำดื่มเหรอ
อ่าอาร์เซเว่นนะ
อาร์เซเว่นเหรอ คุณทำทุกอย่างเลยเหรอ
<laughs>
ฮะ นะ พี่ละวิกับพี่เปิ้ลนี่ทำทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
นี่แหละครับ
อืม
เนาะ
เรียกว่านักแข่งหญิงกันเนาะ
ใช่
พี่จิมมี่ก็สุดยอดนะครับ มหาสนามนี้
ลงรุ่นหนึ่งขึ้นอีกรุ่นลงรุ่นหนึ่งขึ้นอีกรุ่นหนึ่ง
ใช่ นี่การกลับมาฮะของพิสิทธิ์เขาอ้นครับพี่สุดยอดมากเลยครับพี่
ครับ
กลับมานี่ดุเดือดเลยทีเดียวนะครับ พี่จิมมี่ต้องเดินไปขอน้ำกินก่อนไม่ไหวอะร้อนร้อนเหนื่อยเกินเมื่อกี้โอ้โหหวดหลายรุ่นแล้ว นะครับ
รุ่นต่อไปนี้นะครับผู้ชมครับ เอฟ สอง เอฟ สี่ เอฟ ห้า ครับความมันในรูปแบบของขับเคลื่อนล้อหน้ากับเคลื่อนล้อหลังกับเคลื่อนสี่ล้อ
นี่ฮะ นี่ นี่ครับ parc fermé ก็ดีอย่างนี้ครับลงมาทักทายกันนะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักชมน่าสนใจกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาดูการแข่งขันกันต่อครับ